ทำไมผู้สูงอายุหลายคนถึงมีอาการเท้าบวม เดินลำบาก คลิปนี้มีคำตอบครับ อาการเท้าบวมในผู้สูงอายุเกิดจากการที่ของเหลวคั่งอยู่ในเนื้อเยื่อ ซึ่งมีได้ทั้งจากพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน และโรคภายในร่างกายครับ ปัจจัยภายนอกอย่างเช่นการนั่งหรือการยืนนานๆครับ เลือดจะไหลกลับไปสู่หัวใจได้ไม่ดี ของเหลวจึงไปคั่งอยู่ที่เท้า กินเค็มจัด อาหารโซเดียมสูง ทำให้ร่างกายกักเก็บน้ำมากขึ้น ยาบางชนิด อย่างเช่นยาลดความดัน หรือยาต้านซึมเศร้า ก็ส่งผลให้เกิดอาการบวมได้ครับ น้ำหนักตัวที่มากเกินไป จะไปเพิ่มแรงกดที่หลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดไหลเวียนไม่สะดวก ส่วนปัจจัยภายในหรือโรคประจำตัว โรคหัวใจ ไต ตับ การทำงานที่บกพร่องของอวัยวะ ทำให้เกิดการสะสมของเหลวในร่างกาย เบาหวานกระทบต่อการไหลเวียนเลือดและระบบประสาท ทำให้บวมและเกิดภาวะแทรกซ้อนที่เท้าได้ เส้นเลือดขอด เลือดส่งกลับหัวใจไม่ดี ของเหลวจึงคั่งอยู่ที่ขาและเท้าครับ โปรตีนในร่างกายต่ำ ของเหลวจะรั่วออกจากหลอดเลือดไปยังเนื้อเยื่อ และการติดเชื้อหรือข้ออักเสบ เช่นข้อเท้าแพลงหรือข้อเสื่อม ทำให้เกิดอาการอักเสบและบวมร่วมด้วย เพราะฉะนั้นข้อเท้าบวมของผู้สูงอายุไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ อาจเป็นเพียงพฤติกรรมเล็กๆ หรือบางทีก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนของโรคสำคัญได้ครับ ถ้ามีอาการบ่อยๆ หรือมีอาการบวมร่วมกับอาการอื่นด้วย เช่นเหนื่อยง่าย หายใจไม่เต็มอิ่ม ควรรีบไปปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจเช็คให้แน่ชัดครับ